บทที่สาม พระเถระเจ้าผู้ซึ่งหลวงพ่อในป่าเรียกว่าพระยาตาก ยิ้มน้อยๆก่อนตอบคำถามของสมภารวัดป่ามะม่วง เรื่องนี้ก็ไม่มีผู้ใดล่วงรู้มาก่อนนอกจากเรากับโยมมารดา แม้แต่โยมบิดาของท่านก็ไม่รู้หรอกขอรับ ท่านพระครูเรียนถาม ถูกแล้ว ประวัติของเราคล้ายคลึงกับของสมเด็จพระพุทธจารย์ ตรงที่โยมแม่ของเราตั้งครรภ์โดยที่โยมพ่อไม่ทราบ ชีวิตช่างเหมือนลิเกนะขอรับ สมัยที่เป็นเด็ก กระผมชอบดูลิเก พอเป็นหนุ่มก็เขียนบทให้ลิเกเอาไปเล่น ผมเลือกเขียนเกี่ยวกับพระประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ ผมเขียนเรื่องท้าวปาจิตกับนางอรพิม เขียนไว้หลายเล่มสมุด พวกคณะลิเกมาขอยืมไปเล่น แล้วก็เลยหายสาบสูญไป เรื่องท้าวปาจิตกับนางอรพิม ซึ่งเป็นพระชาติหนึ่ง ในห้าร้อยชาติของพระโพธิสัตว์ ก็มีเรื่องราวเหมือนลิเกนะขอรับ เพราะความหลงในสงสารทีเดียว ที่ทำให้ชีวิตมนุษย์เราเหมือนกับลิเก ท่านพระครูเล่าความหลัง แต่บัดนี้ลิเกของเรากับท่านได้ปิดฉากลงแล้ว เพราะตัดความหลงในสงสารเสียได้ พระเถระเจ้าสรุปแล้ว จึงเล่าความเป็นมาของท่านว่า เราเป็นลูกกษัตริย์พระองค์หนึ่งในสมัยอยุธยาตอนปลาย ท่านลองทายสิว่าโยมบิดาของเราคือใคร ท่านพระครูคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงพูดว่า คงไม่ใช่สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร แล้วก็คงไม่ใช่สมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์ หรืออีกพระนามหนึ่งคือสมเด็จพระเจ้าเอกทัต กษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา กระผมขอทายว่า น่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่หรือไม่ขอรับ ถูกแล้ว โยมมารดาของเรา เป็นนางสนมลับๆของโยมบิดา ซึ่งเป็นกษัตริย์ลำดับที่สามสิบเอ็ดแห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านทราบหรือไม่ว่า สมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองกี่พระองค์ สามสิบสามพระองค์ขอรับ แต่มีสามสิบสี่รัชกาล เพราะสมเด็จพระราเมศวรทรงครองราชย์สองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีกษัตริย์ปกครอง สามสิบสาม พระองค์ ที่ครองราชย์ได้เพียงเจ็ดวันคือพระเจ้าทองลัน และที่ครองราชย์นานถึง สี่สิบ ปี คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ท่านพระครูตอบเกินคำถาม และท่านทราบหรือไม่ว่า สมัยกรุงศรีอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่ราชวงศ์ พระเถระเจ้าถามอีก ท่านพระครูเกรงว่าพระบัวเหียวจะง่วงที่ฟังอย่างเดียว จึงเปิดโอกาสให้ศิษย์พูดด้วยการถามว่า บัวเหียว เธอทราบไหมว่า สมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่ราชวงศ์ พระบัวเหียวตอบทันทีว่า ไม่ทราบครับ เพราะผมไม่ได้เกิดในสมัยอยุธยาเหมือนหลวงพ่อ และพระยาตาก ท่านเรียกพระเถระเจ้า เหมือนที่หลวงพ่อในป่าเรียก แล้วเธออยากทราบไหม อาจารย์ถามอีก ถ้าผมตอบว่าอยาก หลวงพ่อก็ตำหนิติเตียนว่า คนที่หมดความหลงในสงสารและยังมีความอยากอีกหรือ ผมจึงขอตอบว่าไม่อยากทราบ แต่ถ้าหลวงพ่อจะบอกไว้เป็นการประดับความรู้ให้ผม ผมก็ยินดีให้ประดับครับ พระบัวเหียวตอบตามบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ของท่าน เอาละ ตกลงว่าฉันจะประดับความรู้ให้เธอด้วยการตอบว่า สมัยอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์ มีห้าราชวงศ์ ได้แก่ราชวงศ์อู่ทองสามพระองค์ ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบสาม พระองค์ ราชวงศ์สุโขทัยเจ็ดพระองค์ ราชวงศ์ปราสาททองสี่พระองค์ และราชวงศ์บ้านพลูหลวง หกพระองค์ กระผมตอบอย่างนี้ถูกต้องไหมขอรับ ท่านถามพระเถระเจ้า ถูกต้อง ท่านความจำดีมาก สมกับที่เคยเกิดในสมัยอยุธยาถึงสองครั้ง ท่านคงทราบใช่ไหมว่า ท่านเป็นแม่ทัพในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แห่งราชวงศ์สุโขทัยครั้งหนึ่ง และก่อนกรุงศรีอยุธยาจะเสียให้แก่พม่า ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ท่านก็ต่อสู้ป้องกันบ้านเมืองเต็มความสามารถ แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะกลข้าศึกของพม่า ตอนท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ เรายังหนุ่ม และก็ไม่ได้มีตำแหน่งสำคัญอะไร ทั้งสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร และสมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็ไม่ทรงทราบว่า เราเป็นโอรสในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ที่เกิดจากสนมลับชาวจีนชื่อไหฮอง ซึ่งประวัติศาสตร์บันทึกว่า เป็นชื่อบิดาของเรา ส่วนมารดาประวัติศาสตร์บันทึกว่าชื่อนางนกเอี้ยง ในความเป็นจริงไหฮองเป็นชื่อโยมมารดาของเรา ส่วนนางนกเอี้ยงไม่มีตัวตน การที่โยมมารดาของเรา ไม่ได้กราบทูลให้โยมบิดาทราบ เพราะว่าเกรงจะเป็นอันตรายแก่เรา ท่านก็ทราบดีไม่ใช่หรือว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี แห่งสมัยอยุธยาก็คือลิเก โรงใหญ่ของเราดีๆนี่เอง มีการฆ่าแกงเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ แก่งแย่งอิจฉาริษยากัน ท่านจำได้หรือไม่ว่ากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาสามสิบสามพระองค์นั้น ถูกปลงพระชนไปกี่พระองค์ พระเถระเจ้าถามอีก แปดพระองค์ขอรับ คราวนี้ท่านพระครูตอบไม่เกินคำถาม พระเถระเจ้าจึงถามอีกว่า มีพระองค์ใดบ้าง มีพระเจ้าทองลัน พระรัชดาธิราช พระแก้วฟ้า แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระศรีเสาวภาค สมเด็จพระเชษฐาธิราช พระอาทิตยวงศ์ แห่งราชวงศ์สุโขทัย พระอาทิตยวงศ์ถูกถอดออกจากราชสมบัติก่อน แล้วถูกปลงพระชนภายหลัง และราชวงศ์ปราสาททองอีกสองพระองค์ คือสมเด็จเจ้าฟ้าชัย และสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา จริงอย่างที่ท่านพูดมานั่นแหละขอรับว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแห่งสมัยอยุธยาก็คือลิเกโรงใหญ่เราดีๆนี่เอง แต่ท่านขอรับ วัฏจักรชีวิตช่างวกวนเหลือจะกล่าว ท่านเชื่อไหมขอรับว่า โยมมารดาของกระผมสมัยที่กระผมเป็นแม่ทัพตอนปลายศรีอยุธยา ได้มาเกิดที่อยุธยาอีก กระผมได้ไปพบโดยบังเอิญเมื่อหลายปีมาแล้ว เหมือนเรื่องลิเกเลยขอรับ ท่านหมายถึงแม่เชิญศรี เรื่องของเราก็เหมือนลิเกนะ โยมบิดาสวรรคตโดยมิได้ทรงทราบว่า พระองค์มีบุตรกับหญิงจีนผู้เป็นสนมลับๆของพระองค์ โยมมารดาได้สร้างเรื่องขึ้นว่า เราเป็นลูกจีน บิดาชื่อไหฮอง มารดาชื่อนางนกเอี้ยง และเรื่องที่สร้างขึ้นนี้ก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ที่โยมมารดาทำเช่นนี้ ก็เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของเรา เราไม่ได้คิดว่าเป็นความผิดแต่ประการใด และเราก็ไม่ตำหนินักประวัติศาสตร์ ที่บันทึกเรื่องราวอันเป็นความเท็จ เพราะเขาบันทึกตามข้อมูล เพียงแต่ข้อบันทึกนั้นถูกบิดเบือนเพื่อความอยู่รอดของประเทศชาติ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เองก็ไม่รู้ เราจึงพูดว่า ไม่มีประวัติศาสตร์ของชาติไหน ที่จะถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทุกอย่าง เงียบกันไปครู่หนึ่ง สมภารวัดป่ามะม่วงก็ถามพระเถระว่า ท่านจะกรุณาเล่าเหตุการณ์ตอนที่ท่านกู้เอกราชให้กระผมฟังได้ไหมขอรับ กระผมอยากทราบว่า ตรงกับประวัติศาสตร์มากน้อยเพียงใด กระผมอยากฟังขอรับ พระบัวเหียวพูดขึ้น เลยถูกท่านพระครูซึ่งถือโอกาสแก้เผ็ดว่า ก็ไหนเธอบอกว่าคนที่หมดความหลงในสงสารแล้ว จะไม่มีความอยากไงล่ะ แล้วทำไมถึงบอกว่ายังอยากฟัง ผมก็อยากตามหลวงพ่อนั่นแหละครับ ในเมื่อหลวงพ่อยังอยากทราบ และทำไมผมจะอยากฟังบ้างไม่ได้ ศิษย์ตอบชนิดที่อาจารย์ไม่รู้จะเถียงว่าอะไร พระเถระเจ้าจึงพูดขึ้นว่า ตกลงเราจะเล่าให้ฟัง ท่านไม่ต้องเถียงกันให้เสียเวลา ประวัติศาสตร์บันทึกเหตุการณ์ตอนเรากู้ชาติตรงกับความเป็นจริง เพียงแต่มีบางเรื่องที่ไม่ได้บันทึกไว้ อย่างเรื่องที่เราตีเมืองจันทบุรี ประวัติศาสตร์บันทึกแต่เพียงว่า เราสั่งให้ทหารทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้ง ความจริงเราทำมากกว่านั้น คือหลังจากตีเมืองจันทบุรีได้แล้ว เราก็มาพิจารณาว่า สงครามกู้ชาติต่อจากนี้ไปจะต้องหนักหนาสาหัสและยืดยาว จึงให้สร้างพระยอดธงแบบศรีอยุธยาขึ้น แล้วนิมนต์พระเถระทั้งหลาย มาสวดบทพาหุงมหากาบรรจุไว้ ในองค์พระ เราเองก็เจริญรอยตามสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้วยการเจริญพาหุงมหากา หรือในปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในนามบทถวายพรพระ พาหุงมหากามีอานุภาพมาก เพราะว่าด้วยชัยชนะของพระพุทธองค์ ที่ทรงชนะพญาวสวัตตีมาร อลวกยักษ์ ช้างนาลาคิรี องคุลิมาน นางจินจมานวิกา สัจกะนิครน นันโทปนันทนาคราช และท้าวพกาพรหม เพราะอานุภาพแห่งการสวดพาหุงมหากา สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงชนะสงครามทุกครั้ง ไม่เคยแพ้เลย เราเองก็ได้รับอานิสงส์แห่งการสวด คือเรากู้ชาติได้สำเร็จ พาหุงมหากาแต่งขึ้นในสมัยอยุธยาใช่ไหมครับ กระผมอยากทราบว่า ท่านผู้ใดเป็นผู้รจนา หลวงพ่อในป่าพูดขึ้นว่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอจะได้พบกับผู้รจนา อดใจรออีกปีเดียว ท่านยังมีชีวิตอยู่เหรอครับหลวงพ่อ ท่านพระครูรู้สึกสงสัย หลวงพ่อในป่าจึงอธิบายว่า ถ้าความหมายของยังมีชีวิต ตามความเข้าใจของปุถุชน เราก็ขอบอกว่า ท่านไม่มีชีวิต ท่านไม่ได้มีชีวิตเหมือนเธอ หรือเหมือนกับพระโบเฮียว เอาเป็นว่าท่านเหมือนเรา เหมือนพระยาตาก ที่แม้จะไม่มีชีวิต แต่ก็สามารถสื่อสารกับเธอได้ ท่านจะมาพบเธอในฝัน ไม่ได้มาแบบเรากับพระยาตาก หรือแบบสมเด็จพระพุทธจารย์ เรื่องอย่างนี้เป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตัว คนที่เขารู้ไม่ได้ เขาเข้าใจไม่ได้ เพราะขาดทั้งสติและปัญญา ไม่เคยอบรมกาย ไม่ได้อบรมจิต เขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ไร้สาระ ในอนาคตการ เมื่อโลกเจริญทางวัตถุ ผู้คนก็จะยึดถือเส้นลวดเล็กๆบางๆ เป็นสรณะแทนพระรัตนตรัย โลกจะถึงยุคที่คฤหัสถ์ศึกษาธรรมะ ส่วนพระจะไปศึกษาคอมพิวเตอร์ ถ้าใครอยากรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ ต้องไปถามพระ อยากรู้ธรรมะ ให้ถามคฤหัสถ์ เป็นเรื่องน่าเศร้า แล้วก็จะมีนักบวชที่เรียกตัวเองว่าพระ หากความจริงเป็นได้แค่คนโกนหัวห่มผ้าเหลือง เพราะเขาไม่มีคุณสมบัติของพระ แม้แต่ข้อเดียว แต่เขาอหังกา ถือว่าเป็นผู้เก่งกาจในวิชาทางโลก แต่ในทางธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของเขา จะต้องรู้จะต้องศึกษา เขากลับไม่รู้ เพราะไม่มีเวลามานั่งเจริญสติ เอาเวลาไปนั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็สร้างเครือข่ายอวดรู้ เที่ยววิจารณ์พระเถระ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เธอเองก็จะถูกวิจารณ์ด้วยเรื่องที่เธอพบกับผู้รจนาพาหุงมหากา แล้วนำบทสวดไปเผยแผ่ ให้ประชาชนสวดเพื่อแก้ปัญหา เธอจะช่วยประชาชนได้ทั่วโลก ขณะเดียวกัน พวกที่นั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์ ก็จะพยายามหาทางจับผิด พวกเขาไม่รู้หรอกว่า ได้พาตัวเองเข้าสู่อบาย พวกเขาจะบาป หนาซะยิ่งกว่าพระเทวทัต ที่เรียกว่าบาปหนากว่าเพราะว่า พระเทวทัตท่านยังมีโอกาสได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีพระนามว่าอัตถิสละ ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่า เมื่อพระเทวทัตใช้กรรมในนรกอเวจีเป็นเวลาห้ากัปแล้ว ท่านก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เราจึงพูดว่า พวกนั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์แล้วเที่ยวเผยแผ่คำหยาบคาย ว่าร้ายพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น บาปหนาซิ่งกว่าพระเทวทัต และหมดโอกาสที่จะบรรลุธรรม หากเขาไม่กลับตัวกลับใจเสียใหม่ หลวงพ่อในป่าอธิบายค่อนข้างละเอียด เพราะท่านเห็น ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วคนที่นำคอมพิวเตอร์ไปใช้ในทางดีมีไหมครับหลวงพ่อ ผู้ถามคือพระบัวเหียว มี เช่นพระเถระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านก็ใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นประโยชน์ในด้านการเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ของพระพุทธองค์ แต่ถ้าจะวัดกันในด้านปริมาณ คนที่ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้มีน้อยกว่าคนที่ได้โทษ โดยเฉพาะเยาวชน พวกเขาจะเสียหายมาก เพราะจะไม่สนใจศึกษาเล่าเรียน แต่จะนั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์ สื่อสารหากันด้วยเรื่องไร้สาระ ถึงกับเสพสิ่ง ลามกอนาจารทางคอมพิวเตอร์ จะว่าไปแล้วคอมพิวเตอร์ในตัวมันเองก็ไม่มีประโยชน์หรือโทษ แต่อยู่ที่การนำไปใช้ คนที่มีสติปัญญาจะนำไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ ทั้งประโยชน์แก่ตนเอง และประโยชน์แก่มนุษยชาติ ส่วนคนไร้สติปัญญา ก็จะนำไปใช้ในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหาย ทั้งแก่ตนเอง และแก่มนุษยชาติ เพราะฉะนั้น ผู้ใช้โดยเฉพาะผู้ที่เป็นบรรพชิต จะต้องใช้ด้วยปัญญา มิใช่ด้วยตัณหา ผมอยากฟังพระยาตากเล่าเรื่องการกู้ชาติครับ พระบัวเหียวเอ่ยขึ้นเบาๆหลังจากที่พระเถระทั้งสามองค์อนุญาต ให้ความเงียบเข้ามาแทนที่การสนทนา กระผมอยากฟังขอรับท่านพระครูสนับสนุน อยากฟังก็เล่าให้เขาฟัง เขาเป็นสหธรรมิกของเธอ หลวงพ่อในป่าพูดกับพระเถระเจ้าโดยใช้ถ้อยคำแบบเดียวกับที่พูดกับพระครูและพระบัวเหียว ครับหลวงพ่อ พระเถระเจ้าพูดกับอาจารย์โดยใช้ถ้อยคำแบบเดียวกับที่สหธรรมิกทั้งสองท่านใช้ แล้วจึงเล่าวีรกรรมการกู้ชาติของท่าน เมื่อครั้งกรุงแตกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ว่า หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียเอกราชให้แก่พม่าเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ บ้านเมืองก็ระส่ำระสายมาก พม่าเผาผลาญถล่มทลายกรุงศรีอยุธยา เสียย่อยยับ วัดวาอารามถูกทำลายยับเยิน พระศรีสรรเพชญซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง มีความสูงถึงแปดวา หุ้มด้วยทองคำหนักสองหมื่นบาท ก็ถูกพม่าใช้ไฟลนเผาลอกเอาทองคำ ขนกลับไปเมืองตน ผู้คนแบ่งแยกออกเป็นก๊กเป็นเหล่า มีก๊กที่สำคัญอยู่ถึงหกก๊กด้วยกัน ก๊กที่ร้ายกาจที่สุดก็คือก๊กเจ้าพระฝาง ซึ่ง มีหัวหน้าเป็นพระภิกษุ ที่ว่าร้ายกาจก็เพราะ ทำให้เสียภาพลักษณ์ของพระศาสนา ผู้ครองกาสาวพัส โกนศีรษะเหมือนพระภิกษุ แต่เสพสุราฆ่าคน และทำลามกอนาจารด้วยประการต่างๆเจ้าพระฝางในเครื่องแต่งกายของบรรพชิต คุมกองทัพสงฆ์ออกปล้นจี้ทรัพย์สินของราษฎร ทำให้บ้านเมืองที่ระส่ำระสายอยู่แล้ว ต้องสับสนอลหม่านหนักขึ้น เป็นการทำลายภาพลักษณ์ของพระศาสนาอย่างร้ายแรงที่สุด พระเถระเจ้าหยุดเล่าเพื่อกำหนดปรงธรรมสังเวช ท่านพระครู และพระบัวเหียวกำหนดปรงธรรมสังเวชเช่นเดียวกัน จากนั้นอดีตวีรบุรุษแห่งประเทศสยามจึงเล่าต่อ